คงจะเป็นเรื่องอยู่เนาะ <laughs> ปีกไก่สี่ปีก แล้วก็ไข่ต้มที่ลาจากศาลพระภูมิ แล้วก็ใส่หอมแดง ทำอะไรมือเดียวนี่เนาะ หอมแดงกับกระเทียม คงเป็นเรื่องอยู่เนาะ <laughs> ดำเลย แล้วเราก็จะใส่พริกลาบไปค่ะ ลาบเมืองค่ะ พริกลาบเมือง อ๋อ นิดเดียวพอ <laughs> นี่ เป็นเรื่องอยู่ค่ะเพื่อนๆ ลาบปีกไก่กับไข่กรอบ <laughs> ใส่น้ำพริกลาบไปนิดหน่อย จะชิมนิดเดียว ต้องใส่เกลือ เพราะว่าเขาแห้ง <laughs> โอเคค่ะ อาหารเช้า <laughs> เผ็ดๆ